ป้าค่ะได้มาดูไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์มีเยอะมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป้าจอมแม่เปิ
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะลูก
ล ป้าเปา
เออวันนี้น้าเปามาที่สวนนงนุชนะจ๊ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ มาดูอะไรบ้างคะ
เออมีไดโนเสาร์เยอะแยะเลย
มีสายพันธุ์เยอะแยะเลยนะป้าสัน
จะเอาไปฝากปั้นฝันนะ นะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
หนึ่งนะครับจำลองมาจากพระราชวังแวร์ซายน์นะครับ ก็จะมีเจดีย์ล้อมรอบนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราสร้างสวนฝรั่งเศสนี้นะครับ อยู่ในเมืองนี้ก็จะเป็นต้นตูมนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของทางภาคเหนือนะครับ ตีความหมายนะครับ แปลว่ายินดีต้อนรับนะครับ อย่างที่ท่านเห็น ส่วนด้านซ้ายมือต่อไม้ท่านเห็นตอนนี้ก็จะได้ว่าเห็นไดโนเสาร์หกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไดโนเสาร์ประเภทกินเนื้อนะครับ เราสร้างมา แปดสิบหก วันนะครับ หกตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวแล้วเราก็ใช้ระยะเวลาการทำนะครับ สองอาทิตย์นะครับ ผมที่ท่านเห็นนะครับ
อ๋อที่แม่
เราก็รวบรวมช่างทุกแผนกนะครับ มาช่วยกันทำนะครับ ช่างเหล็กช่างปูนช่างอะไรช่วยกันทำหมดนะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับผม ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นสวนฝรั่งเศสสองนะครับท่านเห็นครับที่จะมีเจดีย์ล้อมรอบเช่นกันนะครับ เขาจะได้รู้ว่าสร้างในเมืองไทย ส่วนด้านซ้ายมือต่อมาท่านเห็นตัวนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ อันนี้ก็เรียกว่าศาลาสีเมืองนะครับ ศาลาสีเมืองนี่ก็จะมีหลวงพ่ออายุเก่าแก่นะครับร้อยกว่าปีนะครับ บรรจุด้านบนสามองค์นะครับ
อ่าสาธุ
ท่านใดอยากกราบไหว้อธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอธิษฐานได้เลยนะครับเห็นนะครับด้านซ้ายมือ อันนี้ก็จะเป็นนะครับสวนยุโรปนะครับว่าต่อจากสวนยุโรปก็จะเป็นบ้านอาคารวัตถุโบราณนะครับ เป็นของเก่าแก่ของข้างนกนะครับผม อ่าใบทางใบนะครับใบยี่สิบนะครับใส่งวงช้างได้เลยครับผมถือว่าช่วยค่าอาหารนะก็ให้ให้ตรงนี้ก็เพื่อผมนะครับผม
เบบี้
เออถือว่าช่วยค่าอาหารนะครับผมถือว่าช่วยค่าอาหารได้นะครับ ไม่เป็นไรค่าอ้อยค่ากล้วยนะครับผม เออ
เปล่าเปล่า
แบงค์ร้อยก็ได้ครับไม่เป็นไรครับคุณนะครับอ่าร้อยบาทท่านอาจจะได้ร้อยล้านคืนก็ได้นะครับ
เอา
ไม่แน่นอนนะครับ ผมไม่แน่นอนนะครับ สิ่งไม่แน่นอนนะครับอ่าอ่าท่านไม่แน่นอนนะครับอ่าท่านอาจจะได้ร้อยล้านคืนก็ได้นะครับ
บ่ฮอด เอาไหมเอาไหม
เออตัวนี้กำลังมีลูกมีเต้าด้วยนะครับท่านเดชนะครับผม
เอ ย
น้อยด้วย
จีจีจี เร็ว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 เบบีช้าง เอ้ยหูจะความแท้
เนาะ พูดจากความเนาะ
เออ เออ เอ้ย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 ช้างน้อย ช้างน้อยช้างน้อย ฉันเล็กช้างช้างน้อย ช้างน้อย เอ้ยเอ้ย นี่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  บายบา
อ่า
ย
ครับผมยี่สิบบาทของท่านนะครับขอให้ท่านได้ยี่สิบล้านคืนนะครับผม ขอให้ได้ยี่สิบล้านคืนนะครับ อ่าแล้วให้ช้างแล้วอย่าลืมคนขับนะครับผม
เปาเปามาดิเปาเปามาจับแล้วเรา
อ่าถ้าหากท่านมีเวลาเยอะๆนะครับท่านก็สามารถขึ้นไปเที่ยวบนอาคารวัตถุโบราณ
เอ อุ้ยสวยจังคุณแม่ สวยมาก สวยมาก เอาเลย โอเค มันเป็น